ลุงช่างคะลุงช่างคะสีอะค่ะมีผลต่ออุณหภูมิห้องไหมคะ
มีครับ เราเคยได้ยินใช่ไหมครับ สีเย็นสีร้อนนะครับ จริงๆตัวเนื้อของมันเองคือการสะท้อนหรือการเขาเรียกว่าการสะท้อนแสงต่างๆ ก็มีผลทำให้เกี่ยวข้องกับความร้อนอยู่แล้วนะครับ แต่ที่สำคัญกว่านั้นนะครับ คืออารมณ์ของสีที่เราเรียกสีเย็นสีร้อน เช่นสีเหลืองสีแดงกับสีเขียวสีฟ้าอ่ากลุ่มแรกจะเป็นสีร้อน อันนั้นจะมีผล เพราะว่าการที่เรารู้สึกร้อนหรือเย็นบางทีไม่ใช่เพราะอุณหภูมิอย่างเดียว เป็นความที่เราตีความจากสิ่งที่เราเห็น เช่นเราเห็นสีแดง สีเหลืองเราจะรู้สึกว่ามันออกแนวร้อนแรงกระตุ้นนะครับ แต่ว่าเราเห็นสีเขียวสีฟ้าเราจะรู้สึกผ่อนคลาย อันนี้สำคัญกว่าตัวตัวเนื้อสีกับอุณหภูมินะครับ คืออารมณ์ของสีนะครับ ลองไปค้นหาดูได้ว่า สีแต่ละตัวมีอารมณ์สีแบบไหน แล้วเลือกใช้ให้ถูกกับห้องครับ ห้องต้องการพักผ่อนก็ควรจะใช้สีที่ผ่อนคลาย ห้องที่ต้องการการกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ก็จะใช้สีแบบนั้นนะครับ